มาอัปเดตเรื่องเด็ด ๆ จากงานเปิดตัวล่าสุดของ Canva ปี สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ คือ Canva เขาเพิ่งจัดงานใหญ่ส่งท้าย World Tour ที่ซิดนีย์เลยนะ ประกาศเข้าสู่ยุคใหม่ เขาเรียกว่ายุคแห่งจินตนาการ อือหือ แล้วก็เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ ๆ เพียบเลย ใครที่ใช้ Canva อย่าเป็นสายครีเอทีฟอยู่แล้วเนี่ยต้องฟังเลยค่ะ เพราะมันจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานไปเยอะเลย สรุปไฮไลท์เด็ด ๆ ที่คุณต้องรู้มี สอง เรื่องหลักๆ นะคะ ข้อแรกเลยเนี่ย Canva เขาอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วย AI ค่ะ ไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่งรูปธรรมดาธรรมดาแล้วนะ เขาบอกว่าจะกลายเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการเพื่อการสร้างสรรค์หรือ Creative OS ไปเลย มี AI ตัวใหม่ชื่อ Canva Design Model คือมันฉลาดมาก เข้าใจเรื่องดีไซน์จริงๆอะทั้งจัดวางฟอนต์สี แถมยังสร้างดีไซน์ที่แก้ต่อได้ให้เราเลย แค่พิมพ์บอกไป แล้วยังมี Ask Canva เป็นเหมือนเพื่อน AI คอยให้คำแนะนำเรื่องดีไซน์ในคอมเมนต์ได้อีก คือ AI จะมาช่วยเราทำงานใน Canva ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นเยอะเลยค่ะ ข้อ สอง มีการอัปเกรดเครื่องมือครั้งใหญ่แล้วก็มีของฟรีมาแจกแบบปังๆ เครื่องมือทำวิดีโอวิดีโอ สองจุดศูนย์ ก็เก่งขึ้นเยอะเลย ตัดต่อง่ายขึ้น มี AI ช่วยสร้างวิดีโอให้ไวรัลได้ง่าย ๆ ด้วย แต่ที่แบบฮือฮาสุดๆ เลยนะ คือ Affinity ค่ะ โปรแกรมออกแบบระดับโปร ทั้งแต่งรูป วาดเวกเตอร์ จัดหน้าที่ปกติเสียตังค์เนี่ย ตอนนี้ Canva ประกาศให้ใช้ฟรีตลอดไป ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด ฟรีจริง ๆ อันนี้ถือว่าเด็ดมาก สรุปง่ายๆเลยนะ Canva กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับ AI แล้วก็ขยายเครื่องมือให้ครบเครื่องขึ้น แถมใจป้ำสุดๆ เปิดโปรแกรมโปรให้ใช้ฟรี เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานได้เต็มที่ในยุคใหม่นี้ค่ะ